สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่ตำบลกุราชอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศหน้างานวันนี้ของ โตเกียวลำซิ่งครับผมนะครับซึ่ง นะครับเมื่อคืนนี้ทีมงานทีมจอมันก็ติดจอ ล่อฉากไปเลย ฉากสิมาหรือบ่มากอะ จังหวะเลยครับเด้อรอติดตามชมนะครับสิมาบ่นอเพิ่นสิแล้วท่านบ่ แต่ว่าจอเฮา ติดระบบเรียบเสร็จเรียบร้อยระบบจอไฟ ไฟที่มันผมกำลังติดตั้งนะครับ เพิ่มเติมกันไป นะครับ ถ้าฉากมาบ่แล้วก็คงสิใส่ผ้าม่านเนาะครับเนาะ แต่คิดว่าน่าสิแล้วอยู่ดอกมั้งครับผม นี่ครับทีมงานเราก็ตื่นแต่เช้าตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยแล้วครับตื่นมาก็ติดระบบไฟ แสงสีนะครับ3 4บ่าย3บ่าย4ก็สิมาซ้อมอีกแล้วพอดี ก็สิ เช็คระบบไฟระบบจอนะครับนี่ นะครับระบบเครื่องเสียงนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยเมื่อคืนก็ซ้อมไป 4-5 ทุ่มนะครับ นี่ระบบเสียงเขาแล้วแต่เมื่อวานนี่แหละระบบไฟกำลังติด มัดผ้าหน้า มันตึงเนาะครับเนาะคุณ ป้ายไฟโตเกียวขึ้นเรียบร้อย ระบบจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมระเบิดความมันค่ำคืนนี้ นะครับ 3 ทุ่มเป็นต้นไป นะครับเริ่มแสดง3 ทุ่มฮอดตี 2งานฟรีนะครับบรรยากาศ นี่ เย็นสบายมีแดดแหน่จักหน่อย ลมพัดเย็นๆนะครับนี่แม่ค้าแม่ขายกำลัง เตรียมของมาขายนะครับ ปิดอ้อมสังกะสีแต่ว่าเปิดฟรีให้คนเขาฟรีนะครับ สถานที่กว้างขวางห้องน้ำข้างในสะดวกสบายครับห้องน้ำหลายนะครับเด้อพุ่น6 ห้องห้องน้ำมาเอาคอยบริการผู้เพิ่นมาเบิ่งมาชม ให้ทีมงานนำแน่ นี่ครับ ทีมงานเฮาก็จวดจาดฟาดเบิ่มดอกฟ้าวเฮ็ดซอยกัน อลังการดีครับพุ่นจอกับบักหลายเลยครับไฟก็ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ สุดยอดแน่นอนครับโตเกียวลำซิ่งนะครับ ในบ้านจัดใหญ่จัดเต็มนะครับมื้อพ่อกันอยู่พุ่นเด้อครับเด้อทาง ร้อยเอ็ดพุ่นไปพาดพุ่น มองที่ผมเคยไปลงมันแหละครับไปลงให้กับ ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะครับเนาะปิดวิกนะ ในบ้านเป็นปิดวิกเองเลยอันนี้ คนสิน้อยสิหลายไม่สำคัญเนาะว่า เราอยากโปรโมทโตเกียวลำซิ่งนะครับเนาะ มันนี่ก็เป็นมือเปิดวงอีกเทื่อที่3ได้ครับนี่ เขาเปิดอยู่บนนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นงานจริงเลยงานปิดวิกครับ บัตรละ100ว่าซั่นมื้ออื่น อยู่แถวร้อยเอ็ดพุ่นนะครับผม นะครับทีมงานเราก็ติดไฟติดบีมเข้าไปอีก ให้มันอลังการงานสร้างรอแต่ติดฉากเข้าไปอยู่สวยงามแน่นอนครับผม โอ้นี่นะครับสู้ๆกันทุกคนครับผม ทีมงานครับแดดปานใดก็ต้องลุยนะครับนี่แหละชีวิตคอนวอยฝนตกก็ต้องลุย เจ้าคนละไม้คนละมือนี่ครับ ซอยกันนะครับทีมงานเรามา งวดนี้มา12คนครับคนทำงานนะครับโชเฟอร์อีก3นะครับ แล้วก็ทีมจอเพิ่นอีกหลายคนนะครับ7-8คน มันต้องใส่คนหลายเลยครับเพราะว่าเป็นงานต่อเนื่องมันก็ ระบบไฟแสงสีมันก็หลายกว่าเก่าเนาะครับเนาะครับ แล้วจอก็มันหน่อยๆพุ่นนะ โอ้สุดยอดดีๆพุ่นนะจอเพียบเต็มอาญะเลยครับ นะครับจังไดก็รอติดตามชมผลงานเราเรื่อยๆนะครับของโตเกียวลำซิ่ง พัฒนาไปเรื่อยๆเพิ่มเติมหันเพิ่มเติมนี่ในเครื่องเสียงเขากับ ผมทำให้ชื่อเบียดข้างละ24ใบเสียงกลางข้างละ10ใบก็โอ้สุดยอดอะซ้ำเนี่ยอลังการงานสร้างนะครับผม นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับบนสายซาว1997ครับออนทัวร์2ครับ บริการเวทีเครื่องเสียง ฮะจะได้กะ FC โตเกียวครับมาแรกพอกันครับ3 ทุ่มถึงตี 2นะครับคืนนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เปิดให้ชมฟรีนะครับหน้างาน ผมก็จะขายบัตรออนไลน์อยู่มั่งนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ